สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับ EasyDoc Family Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีคะหมอโจ
วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอาการปวดจากข้อต่ออุ้งเชิงกรานนั่นเองนะครับ พอดีก็มีคอมเมนต์ที่
ค่ะ
ถามเข้ามานะครับ อยากจะให้เราคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ วันนี้ก็เลยทำให้ตามคำเรียกร้อง
อืม ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ
โอเค
ก็หลักๆค่ะเออปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบ อุ้งเชิงกรานอักเสบอะค่ะ ตำแหน่งเขาอยู่ตรงไหนล่ะคะหมอโจ
โอเคครับก็เนื่องด้วยวันนี้พูดถึงโรคที่เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีภาพขึ้นมาประกอบเป็น
ค่ะ
เป็นฉากๆไปกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือข้อต่ออุ้งเชิงกรานเนี่ยนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือ SI joint นะครับ เอส ไอ เนี่ยย่อมาจาก sacroiliac joint
ค่ะ
นะครับเอ่อมันก็เป็นส่วนข้อต่อนะครับที่เป็นข้อต่อเนี่ยที่อยู่ระหว่างกระดูกอุ้งเชิงกรานนะครับ กระดูกอุ้งเชิงกรานก็คือกระดูกบริเวณนี้ครับ ถ้าเราเอามือจับบริเวณเข็มขัดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะคลำได้แนวกระดูกถูกไหมครับ
ค่ะ
ตรงบริเวณแนวเข็มขัดตรงเนี้ย
อืม ลองคำดูนะคะ
ใช่ครับด้านด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็คือกระดูกอุ้งเชิงกรานทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ มันก็จะมีด้านซ้ายด้านขวา เสร็จแล้วก็มันจะวิ่งไปแล้วก็ไปต่อกับกระดูกกระเบนเหน็บนะครับ
ค่ะ
กระดูกกระเบนเหน็บหรือว่า sacrum เนี่ยที่อยู่ทางด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ ตรงรอยต่อตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า SI joint หรือว่ากระดูกอุ้งเชิงกราน ข้อต่อกระดูกอุ้งเชิงกราน
อืมค่ะ
นะครับ S ก็คือมาจาก sacrum นะครับ ก็คือกระดูกกระเบนเหน็บนะครับ iliac ก็คือกระดูกอุ้งเชิงกรานเราเรียกว่า iliac bone นะครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นควบรวมกันระหว่างกระดูก sacrum กับกระดูก
ค่ะ
iliac ก็จะเรียกว่า sacroiliac joint
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าตาม anatomy ก็คือมันอยู่ตรงบริเวณสะโพกด้านหลัง
สะโพกด้านหลังไม่ใช่หลังล่างเนอะบางคนจะเข้าใจผิดว่าเป็นหลังล่าง
หลังล่างถ้าถ้าทางการแพทย์เนี่ยถ้าเราพูดว่าหลังล่างเนี่ยเราหมายถึงว่าบริเวณตรงกลางของของหลังถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
บริเวณตรงกลางของหลังส่วนล่าง
ค่ะ
อันนี้เราเรียกหลังล่างแต่ถ้าเป็นไอตัวกระดูกอุ้งเชิงกรานเนี่ยมันจะอยู่ออกไปทางด้านซ้ายด้านขวา
อืม อ๋อค่ะ
นะครับมันจะอยู่ออกไปทางด้านซ้ายด้านขวามากกว่านะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นบริเวณสะโพกส่วนบน
ค่ะ
นะครับถ้าเราเอานิ้วเนี่ยลองคลำดูนะครับ ตรงสะโพกส่วนบนเราจะคลำได้ปุ่มกระดูกนูน
อืม อ่า
ๆนะครับ ตรงตรงบริเวณแถวๆนั้นแหละเป็นที่อยู่ของ
ค่ะ
SI joint
อื
นะครับอืม
มลองคลำตามดูได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วจริงๆแล้วการปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานอะค่ะ หรืออุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ย อาการเขาเป็นยังไงเหรอคะหมอโจ
อืมฮะ
ค่ะ
คือโรคนี้เนี่ยจริงๆไม่ใช่โรคที่ได้ยินกันบ่อยๆนะครับ
อืม
จะเรียกว่าเป็นโรคที่เป็นยายาขมหรือยาดำในการวินิจฉัยก็ได้
อืม
นะครับ เพราะว่าการวินิจฉัยเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ ตัวข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ลักษณะอาการปวดของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับโรคอื่นได้นะครับ อย่างเช่นโรค หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทบริเวณเอว
อืม
นะครับ หรือว่ากระดูกสันหลังบริเวณเอวเสื่อมนะครับ มีกระดูกงอกไปกดเส้นประสาท พวกนี้เนี่ยพวกกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทเนี่ยนะครับ อาการมันก็จะคล้ายๆกันเลย
ค่ะ
นะครับ ก็คืออาจจะปวดร้าวลงบริเวณก้นลงบริเวณสะโพกได้
อืม
นะครับ มันก็ทำให้ยากต่อการวินิจฉัย
ค่ะ
นะครับ ส่วนอีกโรคหนึ่งที่อาการจะคล้ายๆกันก็คือพวกโรค มีอาการอักเสบของข้อสะโพก
อาการอักเสบของข้อสะโพกเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกอักเสบติดเชื้อหักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นข้อสะโพกเสื่อม อาการของข้อสะโพกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกัน คือมีอาการปวดบริเวณสะโพกถูกไหมครับอ่าแล้วก็อาจจะมีอาการปวดบริเวณหน้าขาหรือขาหนีบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยอาการของสามโรคนี้เนี่ยเราจะต้องเอ่อวินิจฉัยแยกโรคให้ถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะครับ ไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้การรักษาผิด
อืม
นะครับ ซึ่ง ด้วยความที่มันวินิจฉัยยากด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็การรักษาเนี่ยถ้าเกิดไปรักษาบริเวณอื่นที่มันไม่ใช่ต้นตอของสาเหตุอาการปวดเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราหลงทางผิดทางไปเลยหมายถึงว่า
อื ม
รักษาไปแล้วหรือผ่าตัดไปแล้วก็อาจจะไม่หายปวด
ไม่ ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากอันแรกเลยคือต้องวินิจฉัยให้ถูกก่อน
ด้วยค่ะ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขอพูดเรื่องการวินิจฉัยแยกโรคสามโรคนี้ก่อน
ค่ะ
นะครับ ก็คือ ข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบนะครับ
ค่ะ
กระดูกสันหลังทับเส้นประสาท แล้วก็อาการปวดจากข้อสะโพก
ค่ะ
นะครับ อันที่หนึ่งก่อนเดี๋ยววันนี้เราพูดเรื่อง SI joint pain เนี่ย
ค่ะ
อาการปวด pattern ของอาการปวดของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีความหลากหลาย
ค่ะ
นะครับ แปลว่ามันไม่ตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะครับ อาการปวดของ SI joint เนี่ย ที่เจอบ่อยที่สุดก็คือปวดบริเวณสะโพกด้านหลัง
กับ ค่ะ
นะครับ แต่ที่ปวด แต่ pattern อาการปวดเนี่ยอาจจะแปลงไปในรูปแบบอื่นได้
ค่ะ
นะครับ เช่นบางคนปวดร้าวลงบริเวณก้นก้นย้อย
อืม
นะครับ ต้นขาด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ บางคนปวดลงไปถึงน่องด้านหลังได้
น่องด้านหลัง
น่องด้านหลัง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยมีอาการมีความรู้สึกผิดปกติ เช่นอาจจะแสบร้อนหรือชาที่บริเวณฝ่าเท้าได้
โอ้ ไปถึงฝ่าเท้าเลยเหรอคะหมอโจ้
ใช่ครับ ฝ่าเท้าได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันก็ ค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ตรงไปตรงมาถูกไหมครับข้อสะโพกอยู่ตรง
อืม
อยู่ตรงบริเวณสะโพก เอ่อข้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยอยู่ตรงบริเวณสะโพก
อืม
แต่อาการปวดหรืออาการต่างๆเนี่ยมันอาจจะร้าวลงไปได้ถึงบริเวณเท้าเลย
ไปหลายที่ด้วย
ไปหลายที่
ค่ะ
ทั้ง อาจจะปวดลงมาบริเวณ ขาหนีบ
อืม
นะครับหรือว่าหน้าขาด้านในด้วยก็ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งมันอาการอาการมันค่อนข้างหลากหลายมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวินิจฉัยโรคพวกนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเอ่อพบแพทย์
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำการตรวจร่างกายด้วยหลายๆอย่างแล้วก็ซักประวัติเพิ่มเติมนะครับประวัติของโรคข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยนะครับอาจจะมีประวัติที่
อืม
แตกต่างจากโรคอื่นๆอยู่บ้าง
ค่ะ อืม
นะครับคือโรคนี้เนี่ยมันมีสาเหตุได้ด้วยกันหลายอย่าง
ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งเลยก็ที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือไม่มีสาเหตุ
อืม ไม่มีสาเหตุ
อ่าสาเหตุคือไม่มีสาเหตุนะครับคือมันจะเป็นของมันเองก็ก็เป็นไปได้
ค่ะ คล้ายๆเกสซิโนวาสาเหตุคือไม่มีสาเหตุ
สาเหตุก็คือไม่มีสาเหตุเลยนะครับไม่มีที่มาที่ไปอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาก็ก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับสาเหตุที่สองนะครับสำหรับในคนหนุ่มๆสาวๆทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดได้ถ้าเกิดมีกิจวัตรประจำวันบางอย่างเช่น
ค่ะ
นั่งนาน
โอ้นางนาน
ใช่นะครับนั่งทำงานเป็นเวลานานนะครับหรือว่านั่งขับรถเป็นเวลานาน
ค่ะ
นั่งนั่งเครื่องบินเป็นเวลานานก็ก็เคยมี นะครับก็ตรงไปตรงมาคือว่าการนั่งเนี่ยมันก็ทำให้น้ำหนักตัวของเราเนี่ย
อ๋อ
กดถ่ายลงไป
ค่ะ
นะครับบริเวณกระดูกอุ้งเชิงกรานมันก็จะผ่านตรงข้อต่อ SI joint เนี่ยเป็นเวลานาน
อืม อืม
นะครับ น้ำหนักที่กดลงไปกดลงไปมันก็ทำให้ข้อตรงนี้อักเสบได้
ค่ะ
นะครับ อันที่สาเหตุอันถัดไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นได้ในกรณีที่เคยมีอุบัติเหตุ
ค่ะ
นะครับเช่นหกล้มนะครับก้นกระแทกนะครับหรือว่าโดนรถชนหรือว่ามีอะไรกระแทกบริเวณ
อืม
สะโพกด้านหลังเนี่ยอุ้งเชิงกรานด้านหลังนะครับก็ทำให้มีอาการปวดได้
ค่ะ อืม
นะครับ อันถัดมาที่ทำให้มีอาการปวดได้ก็คือลักษณะของคนที่มีอยู่ๆมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ รวมรวมรวมไปถึงคนท้อง
อ๋อคุณแม
นะคนท้อง่ใช่คุณแม่เนี่ยเจอบ่อย
ค่ะ
นะครับว่ามีอาการปวดอุ้งเชิงกรานส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ การที่มีน้องมีเด็กเนี่ยอยู่ในอุ้งเชิงกรานอุ้งเชิงกรานมันก็จะมีการขยายตัว
ค่ะ อืม
นะครับตัวข้อต่ออุ้งเชิงกรานเนี่ยมันก็จะเกิดอาการอักเสบตามมาได้ง่าย
ค่ะ
นะครับอันถัดไปที่เจอได้เนี่ยก็คือ ในคนที่เป็นโรคข้ออักเสบ
ค่ะ
อย่างเช่นข้ออักเสบรูมาตอยด์
ค่ะ
นะครับหรือ เอส แอล อี หรือ Spondyloarthropathy นะครับโรคข้ออักเสบต่างๆเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางทีมีอาการปวดข้อข้อข้อต่ออุ้งเชิงกรานได้ง่าย
ค่ะ
นะครับ ลักษณะอาการสำคัญของข้อต่ออุ้งเชิงกรานอีกอย่างนึงเนี่ยที่ที่ใช้วินิจฉัยแยกกับโรคอื่นๆเนี่ยโดยเฉพาะวินิจฉัยแยกกับโรคทางเส้นประสาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือลักษณะแพทเทิร์นของอาการ ปวดของชีวิตประจำวันมันจะต่างกันนะฮะถ้าเป็นลักษณะของอาการ
อืม
ปวดจากเส้นประสาทเนี่ยพวกนี้มักจะปวดเวลา เดิน ยืน นะครับมี
อืม
activity นะครับในการขยับในการขยับตัวพวกนี้จะปวดเยอะขึ้น
ค่ะ อื
นะครับ
ม
แต่ว่ามักจะหายหรือว่าไม่มีอาการปวดเลยเนี่ยในท่านอน
อ๋อ
นะครับพวกกระดูกทับเส้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
นอนราบอะไรอย่างนี้จะไม่เป็น
นอนราบนอนหงายก็จะมักจะหายปวด
นอนหงาย ค่ะ
เพราะว่าตัวเส้นประสาทมันได้หย่อนได้พักในท่านอน
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับโรคข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบหรือ SI joint นะครับพวกนี้เนี่ยนอนโดยเฉพาะท่านอนหงายเนี่ยจะจะยิ่งปวด
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะหมอโจ
ก็เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมมุติเรานอนราบหลังพิงกับเตียงเนี่ย
อืม
ตัวกระดูกอุ้งเชิงกรานส่วนล่างเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่สัมผัสกับพื้นเตียง
ค่ะ อ๋อ เหมือนไปโดน โดนเขา
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นประวัติที่สำคัญมากๆเลยของผู้ป่วย
อืม ค่ะ
SI joint pain เนี่ยคือมักจะปวดเวลานอน
อืม
นะครับเวลาขยับตัวไปมาบนเตียงเนี่ยปวดนะซึ่งมันจะเป็น pattern ที่ต่างกับพวกกระดูกทับเส้นประสาท
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับอ่าโอเคอันนี้ผมก็พูดไปแล้วนะครับทั้งเรื่อง SI joint pain กระดูกทับเส้นประสาทนะครับอาการจะต่างกันนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นพวกหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยอาการทางเส้นประสาทอื่นๆมันอาจจะมีตามมาและชัดเจนขึ้นได้
อืม ค่ะ
เช่นอาการชาของขาชาของเท้า
ค่ะ
นะครับอาการอ่อนแรงนะครับของกล้ามเนื้อเอ่อเข่ากล้ามเนื้อข้อเท้ากล้ามเนื้อนิ้วเท้านะครับพวกนี้เนี่ยมันเป็นอาการทางเส้นประสาทซึ่งมันจะไม่พบใน SI joint pain
อ้าว
มันก็จะพบเฉพาะในตัวกระดูกทับเส้นประสาท
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งที่ที่คุณหมอไว้ประกอบการตัดสินใจวินิจฉัยโรค
ค่ะ
นะครับส่วนอีกโรคนึงเนี่ยก็คือพวกข้อสะโพกอักเสบหรือข้อสะโพกเสื่อม
ค่ะ
นะครับอาการก็จะคล้ายๆกันแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยข้อสะโพกอักเสบข้อสะโพกเสื่อมเนี่ยความปวดมันจะ limit อยู่แค่สะโพกกับ บริเวณขาหนีบเท่านั้น
ไม่ไปไกลกว่านั้น
มันไม่มักจะไม่ค่อยไปไกลกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยก็มักจะปวดเวลาเดิน
เดินลงน้ำหนักเยอะๆค่ะ
ถูกไหมครับลงน้ำหนักเวลาสะโพกเนี่ยเดิน นะครับแล้วก็อาจจะมีการขยับของข้อสะโพกเนี่ยที่น้อยลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็การตรวจร่างกายง่ายๆอาจจะตรวจด้วยตัวเองก็ได้เนี่ยก็เช่นการนั่งไขว่ห้างนะครับหรือว่าการนั่งพับเพียบบนพื้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับท่าพวกนี้จะทำให้ปวดมาก
อ๋อ จะปวดกว่าปกติเหรอคะ
จะปวดกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นการทำให้กระดูกเบ้าข้อสะโพกเนี่ยมันไปขบกันนะครับมันก็จะปวดมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
ในท่าทางอื่นๆ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คืออยากจะฝากให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองฟังเป็นข้อมูลดูนะครับแล้วก็ลองดูว่าเอออาการที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเข้าได้กับหนึ่ง สอง สามโรคไหนบ้างหรือเปล่า
อืม
นะครับคือต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
เวลาไปตรวจกับคุณหมอเนี่ยบางทีคุณหมอก็วินิจฉัยยาก เพราะว่าไปเจอหมอทีนึงเนี่ยมันก็ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีหรอกประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
มันมีเวลาคุยกันน้อย แล้วก็มีเวลาตรวจร่างกายน้อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่รู้ตัวเองดีที่สุดเนี่ยก็คือตัวคนไข้เอง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็อาจจะลองแบบสังเกตตัวเอง แล้วก็
อืม
พอเริ่มสังเกตตัวเองว่าเรามีอาการแบบนี้ในท่าทางแบบนี้ แล้วก็นำข้อมูลที่เราสังเกตตัวเองเนี่ยไปบอกคุณหมอเพิ่มเติม เพื่อให้คุณหมอได้วินิจฉัยได้ง่าย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็ถูกต้องมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับคือมันต้องเป็นการช่วยเหลือกันนะครับทั้งระหว่างคนไข้กับหมอเอง
ค่ะ ค่ะ
บางทีหมอก็ไม่ได้สามารถตรวจสอบทุกอย่างได้ในเวลาสั้น เราก็ต้องดูตัวเองด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม นะครับ
ได้ค่ะ คราวนี้เรารู้ถึงอาการสาเหตุละ คราวนี้คุณอยากรู้ว่าโรคเนี่ย โรค เอ่อ ปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นในวัยไหนคะ หรือว่าเกิดได้ทุกวัยเลยคะหมอโจ
อ่า ครับ คือมันต้องดูว่าเกิดจากอะไร
อ๋อ
นะครับ ก็คือตามสาเหตุที่ผมบอกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากอุบัติเหตุ มันก็เกิดได้ทุกวัย
อืม
ใช่ไหมครับ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกวัยแต่ถ้ามันเกิดจากการที่น้ำหนักตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือการที่มี มี มี มีท้อง มีบุตร มันก็ต้องเกิดในวัยเจริญพันธุ์
อ๋อ อืม
ถูกไหมครับหรือว่าถ้าปวดจากการนั่งนาน
ค่ะ
การนั่งนานก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศ
ค่ะ
นะครับ หรือว่าพวกที่ยังทำงานอยู่
อืม
นะครับ ส่วนโรคที่เป็นเกี่ยวกับข้ออักเสบ พวกรูมาตอยด์พวกนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นในคนอายุไม่มาก
ค่ะ
สักประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีประมาณนี้ ช่วงที่มัน
อืม
โรคมันจะกำเริบครั้งแรกๆเนี่ย มันจะเป็นช่วงอายุประมาณเท่านี้
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นในผู้หญิง
อ๋อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง
โรค เอส ไอ joint pain เนี่ยจะเจอในผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชาย
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจเรื่องตัวเลขแต่ว่าพอสมควร
อาจจะเพราะด้วยสรีระหรือเปล่าผู้หญิงมีสะโพกมากใหญ่กว่าผู้ชาย หรือไม่เกี่ยว
ก็ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแน่ใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รู้แต่ว่าถ้าเป็นพวกรูมาตอยด์ เอส แอล อี เนี่ย โรคพวกนี้มันเป็นโรคที่เจอในผู้หญิงมากกว่าอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ ลองดู แล้วก็คราวนี้การรักษาล่ะคะหมอโจ้
อ่า นะครับ
ค่ะ
การรักษาเนี่ยต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องวินิจฉัยให้ถูกก่อน
ค่ะ
นะครับ การวินิจฉัยเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเนี่ยประวัติใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่คนไข้เล่าให้ฟัง การตรวจร่างกายที่คุณหมอตรวจนะครับ นอกจากนี้มันต้องตรวจอย่างอื่นอีก
อืม
นะครับ เช่นการตรวจเอ่อ เอ็กซเรย์
ค่ะ
ทำ เอ็ม อาร์ ไอ สแกน นะครับ หรือไปตรวจพวก อี เอ็ม จี การทำงานของเส้นประสาท
ค่ะ
เพื่อที่จะตัดโรคอื่นก่อน คือโดยส่วนใหญ่ เอส ไอ joint pain เนี่ย ถ้าคนไข้อาการชัดเจนมากๆนะครับ หมายถึงว่าคุณหมอตรวจร่างกายในบางท่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอมั่นใจมากๆก็คือโอเคจบสามารถวินิจฉัยได้
อืม
แต่ในบางคนซึ่งส่วนใหญ่นะครับ มันจะคลุมเครือ อาการมันจะค่อนข้างคลุมเครือ
ค่ะ
ไม่สามารถวินิจฉัยได้ด้วยแค่การตรวจร่างกายแล้วก็ซักประวัติ
ค่ะ
มันก็ต้องอาศัยการตรวจอื่นๆตามมาอย่างที่บอกนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าอาการมันไม่ชัดเจนจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง
อืม
คล้ายๆว่าเป็นการตัด choice
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าโรค SI joint pain เนี่ยมันพบได้น้อยกว่าโรคกระดูกทับเส้นประสาทหรือว่าโรคข้อสะโพกเสื่อม
ค่ะ อืม
มันพบได้น้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องตัดโรคที่พบได้มากกว่าทิ้งไปก่อน
ค่ะ อ๋อ
นะครับเช่นอาจจะต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ scan นะครับหรือว่าตรวจ อี เอ็ม จี ดูว่าเส้นประสาทไม่มีโดนกดทับแน่ๆนะฮะต้องอาจจะต้องมีการเอ็กซเรย์นะครับหรือ
ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอ ไหมเพื่อที่จะดูว่าข้อสะโพกเนี่ยไม่เสื่อมไม่อักเสบแน่ๆ
อืม
นะครับพอตัดโรคพวกนี้ทิ้งไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถึงถึงจะเริ่มคิดถึงหรือว่าใกล้เคียงการวินิจฉัยของโรคอาการปวดจาก SI joint
ค่ะ
นะครับซึ่งการวินิจฉัยโรค SI joint เนี่ยตามการแพทย์เนี่ยเขาจะมีศัพท์คำว่า gold standard หมายถึงว่า
ค่ะ
การวินิจฉัยที่ดีและแม่นยำที่สุดเนี่ย
อืม
ก็คือการฉีดยาชาเข้าไปในข้อต่อนี้
อ๋อ ฉีดยาชาเข้าไปในข้อต่อ
ฉีดยาชาเข้าไป
ค่ะ
นะครับเป็นการ test หมายความว่าเราก็เอาเข็มเนี่ยเป็นคล้ายๆเข็มบล็อกหลังเล็กๆเนี่ยปักเข้าไปในตัว ข้อต่ออุ้งเชิงกราน
อืม
นะครับแล้วก็ลองฉีดยาชาดูนะครับวิธีการ test ก็คือถ้าฉีดยาชาปุ๊บเนี่ยคนไข้ควรจะหายปวดไปเลย
ค่ะ
อย่างน้อยๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในระยะเวลาที่ยาชาออกฤทธิ์
ค่ะ
นะครับจริงๆควรจะทำสักประมาณสองครั้งด้วยซ้ำ
ค่ะ
นะครับหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสองครั้งเนี่ย
อืม
เราถึงเราถึงจะกล้าวินิจฉัยได้เต็มปากเต็มคำว่าเนี่ยคนไข้เป็นอาการปวดจาก SI joint
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้คำวินิจฉัยที่ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
นะครับมันก็ค่อยปูไปสู่การรักษา
ค่ะ
นะฮะการรักษาเนี่ยขั้นขั้นต้นเบอร์หนึ่งเลยก็คือการปรับพฤติกรรมแล้วก็การทำกายภาพบำบัด
ค่ะ
นะครับการปรับพฤติกรรมมันต้องก็ต้องกลับไปดูเช่นเนี่ยถ้าเรามีพฤติกรรมการนั่งนานนั่งเป็นเวลานานก็ต้องไม่ไม่ไม่นั่งนานไม่ไม่ทำท่าพวกนั้น
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าน้ำหนักตัวเพิ่มอย่างรวดเร็วก็ต้องไปลดน้ำหนัก
ค่ะ
นะครับหรือในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เราก็อาจจะบอกว่าหลังตั้งครรภ์อาการอาจจะดีขึ้น
อืม
โดยตัวมันเองได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่สองเนี่ยพวกการทำกายภาพอันนี้ก็ต้องไปไปปรึกษาคุณหมอกายภาพอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีอย่างหนึ่งคือการใช้สายรัดที่เขาเรียกว่า pelvic หรือ SI joint binder
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็นการรัดบริเวณอุ้งเชิงกรานเพื่อที่จะทำให้อุ้งเชิงกรานเนี่ยมันมีการขยับตัวน้อยลง
อืม ค่ะ
นะครับถ้ามันขยับตัวน้อยลงอาการปวดมันก็มักจะน้อยลงได้
อืม
นะครับการทำกายภาพนอกไปจากนี้ก็จะมีพวกเนี่ยการใช้อุปกรณ์อัลตราซาวด์เลเซอร์
ค่ะ
shock wave ลดอาการอักเสบรอบๆนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นการ
ค่ะ
train กล้ามเนื้อ
อ๋อ เทรนกล้ามเนื้อ
ใช่ครับฝึกกล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อสะโพกนะครับกล้ามเนื้อบริเวณก้นด้านหลัง
ค่ะ
นะฮะถ้ากล้ามเนื้อบริเวณนี้แข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยพยุง ข้อต่ออุ้งเชิงกรานนะครับแล้วก็ทำให้อาการปวดเนี่ยมันน้อยลงได้ด้วย
อืม อ๋อ train นี้ก็คือเหมือนเข้าฟิตเนสออกกำลังกายทำท่าที่เหมาะกับ
ถูกต้อง
ตำแหน่งนั้นๆค่ะ
ใช่เพราะเพราะส่วนหนึ่งเราเชื่อว่าการที่มันปวด SI joint เนี่ยเพราะว่ากล้ามเนื้อรอบข้างมันไม่แข็งแรง
อ๋อค่ะ
นะครับนะ ถ้าถัดไปจากนี้step หนึ่งปัจจุบันเขาก็มีการใช้เขาเรียกว่า low low energy low level laser นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่แต่ถ้าใครสนใจก็ลองไป search หาข้อมูลต่อได้หรือไปคุยกับคุณหมอที่เขาทำพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหมอกายภาพ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็ใช้ รังสีเลเซอร์เนี่ยเข้าไปนะครับช่วยช่วยลดอาการปวดอักเสบนะฮะ
ค่ะ อืม
ขั้นถัดมาอีกนะครับถ้าเกิดว่าทำกายภาพดูแล้วปรับพฤติกรรมดูแล้วไม่ดีขึ้นก็จะมาในเรื่องของการ ใช้ยา
ค่ะ
นะครับอาจจะเริ่มจากการใช้ยากินก่อน
อืม
นะครับก็เป็นทั่วๆไปก็เป็นยา กลุ่ม เอ็นเซด ลดอาการอักเสบนะครับยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อก็เป็นยาในกลุ่มทั่วๆไป
ค่ะ
นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไข้ผมตีซะว่าประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถ ควบคุม
อืม
อาการได้โดยโดยใช้การรักษาแค่นี้
ค่ะ
นะครับ การรักษาที่มากกว่านี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะจะอาจจะต้องใช้ในคนไข้ที่เป็นโรคข้ออักเสบ
ค่ะ
พวกรูมาตอยด์พวก เอส
ค่ะ
แอล อี พวก เอสพี
อืม
เอ นะครับพวกนี้เนี่ยคนไข้มักจะมีอาการปวดที่มันรุนแรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้แค่การใช้ยาหรืออะไรพวกนี้นะครับอาจจะต้องขึ้นไปถึงการฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อต่อ
ค่ะ อืม
นะครับการฉีดสเตียรอยด์เข้าไปในข้อต่ออักเสบนะครับรวมไปกับการเนี่ยต้องไปกินยาหรือว่าไปใช้ยาลดอาการของ
ค่ะ
โรคข้ออักเสบควบคุมอาการอักเสบไปด้วยนะครับ
ค่ะ
หลังจาก ขั้นถัดไปจากนี้เนี่ยถ้ามันไม่ตอบสนองเลยจริงๆเนี่ยทำยังไงก็ไม่ตอบสนองเลยเนี่ยมันก็อาจจะต้องไปถึงขั้นการผ่าตัด
โอ้เป็นเป็นการรักษาขั้นสุดท้าย
เป็นการรักษาขั้นสุดท้ายซึ่งก็ต้องบอกว่าคนไข้กลุ่มน้อยจริงๆครับที่ที่ไปถึงขั้นตอนการผ่าตัดซึ่งมันเป็นการผ่าตัดเชื่อมข้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเชื่อมข้อกระดูกอุ้งเชิงกราน
อืม
นะครับอืม
ค่ะก็ หวังให้ไม่ไปถึงตรงนั้น
น่าส่วนใหญ่ก็ไม่ไปถึงนั่นแหละครับน้อยมาก
ค่ะ ค่ะอืมค่ะแล้วปกติเนี่ยคือถ้าเราทำตามขั้นตอนที่ที่หมอโจ้แนะนำมาค่ะโอกาสที่จะหายขาดจากโรคนี้มีไหมคะ
มันมันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นจาก สาเหตุอะไรครับ
อืม
ถ้ามันเป็นจากอุบัติเหตุชั่วระยะเวลาหนึ่งมันก็อาจจะหายถ้าเป็นเรื่องน้ำหนักเรื่องกิจวัตรประจำวันเรื่องตั้งครรภ์มันก็อาจจะหาย
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้ามันเป็นโรคเนี่ยรูมาตอยด์ เอส แอล อี เนี่ยต้องเข้าใจว่าโรคนี้มันอยู่กับเรา
ค่ะ
มันเป็นโรคข้ออักเสบที่ จะไม่มีวันหาย
ค่ะ
ไม่มีวันหายขาดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกลุ่มคนไข้พวกนี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับก็คืออาจจะต้องมีมีการรักษาหรือว่ามีอาการปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานไปเป็นหายหายอยู่
ค่ะ อืม
อยู่เป็นระยะเวลานาน
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะก็คือจากที่หมอโจ้ พูดหรือว่าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยสำหรับโรคเอ่อปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยก็คือหลักๆมันก็จะคล้ายๆกับโรคต่างๆที่ที่เราเจอมาแต่ว่า
ใช่
ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆคือจะเกิดจากผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
มักจะเกิดในผู้หญิง
ค่ะแล้วก็ให้ลองสังเกตตัวเองว่าส่วนใหญ่จะปวดเวลาเรานอนอันนี้
อ่าครับมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันเป็นอาการสำคัญที่ถ้าปวดเวลานอนเนี่ย
ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะ
มักจะนึกถึงโรคนี้
อืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ทราบแล้วนะคะก็คือโรคปวดข้อต่ออุ้งเชิงกรานอักเสบมีสาเหตุอาการและก็การรักษายังไงนะคะก็เช่นเดิมค่ะก็คุณผู้ฟังนะคะก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเวลาเราไปพบแพทย์เนี่ยก็สามารถช่วยแบบให้ข้อมูลกับแพทย์ได้มากขึ้นนะคะแพทย์จะได้วินิจฉัยได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้น
ฮะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้เราก็มีแค่นี้เนอะแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ EasyDoc Family นะคะแล้วก็หรือว่าจะเข้าไปอ่านบทความดีๆนะคะได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท easydoc ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะคะก็สำหรับวันนี้กุลและหมอโจ้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยครับ